ผลิตวันแรก อันนี้จะเป็นทองธรรมชาติที่ผมจะมาแยกทอง นี่คือบ่อทอง มาเก็บ เดินมาเก็บ เป็นบ่อทอง เคาะเอานะ เคาะแยก นี่คือเศษทอง มันแตกต่างกับดินนะ เก็บแยกไปกองไว้ วิธีก็ง่ายๆ เคาะดิน ไม่มี น่าจะใช่ เราก็แยกดิน นี่ก้อนทองเนี่ย รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก ว่า รัก ไม่รัก นี่คือก้อนทอง แตกต่างกับก้อนดินนะ แล้วก็มาเก็บกองไว้ รัก ตรงนี้ ก้อนทอง นี่แหละ เป็นบ่อทองที่ใหญ่มาก ผมเพิ่งทำวันนี้นะครับ เป็นบ่อทองที่เพิ่งทำวันนี้ ทองธรรมชาติบริสุทธิ์ กองไว้ รัก ไม่รัก เก็บแค่นี้เอง วิธีทำบ่อทองของผม ปึ๊บ นี่ จบ วันนี้แค่นี้ก่อน